นี่นาพาไปดูถั่วพูนะคะ ไปแล้วค่ะจะกลับแล้ว ไม่มาเกือบ10 วันแล้ว9 วัน เนี่ยถ้าไม่ได้ตัดนะคะ ดอกเขาจะไม่ค่อยออก อันเนี้ยช่อมาแล้วเห็นไหมอยู่นี่นะคะ8 วัน 10 วันลดทีนะ ดอกลูกติดดีนะ อยู่นั่นมะเขือนายังร่วงนะคะ สงสัยเป็นเพราะ นาผสมฮอร์โมนไข่นมปลาร้าแรง ถ้าผสมแรงมันจะเป็นพวกฮอร์โมน มันจะทำให้ขั้วร่วงนะคะ ถ้าเป็นฮอร์โมนแล้วอย่าใส่เยอะนะเพื่อนๆนะ ไปจ้ะ พาดูนะไม่พากแล้วนะ อันนี้มีบวบนะคะ พวกนี้11 เดือนแล้วนะ ถั่วพูนี่ก็11 เดือนแล้วนะ ปลอดสารจะไม่เหลืองจะไม่มีโรคอะไรนอกจากเพลี้ยนะคะ เพลี้ยกับจะชะงักถ้าไม่ปกคลุมไม่ให้ปุ๋ยให้น้ำก็จะไม่ออกดอกออกลูก มึงไม่กินเองกูกิน เด้อเด้อเด้องูเงี้ยวนะคะเพื่อนๆ งูเงี้ยวยอดต่อนะคะ ใหญ่มากนู่นนะตัดยอดนะเขาบอกว่าปลอดสารอยากให้เดินดีคือตัดยอดไปปักต่อนะคะ จะโตเร็วยิ่งกว่าปลูกเมล็ดไม่ใช่เคมีนะ เคมีต้องเอาต้นจากหลุมเพาะจะโตเร็ว ถั่วพูนารดได้น้ำหมักนะคะ ลูกใหญ่แต่ไม่แก่นะ เพื่อนๆไปซื้อตามตลาดไหมลูกเล็กเร่งยาแก่นะคะ อันนี้นิ่มอ่อนลูกเบลเลอร์เลย นี่ถั่วพูบ้านนะคะนี่8 วันลดทีนะคะ น้ำหนัก11 เดือนแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งได้ถั่วพูนี่11 เดือนแล้วนะ มาคู่กับถั่วม่วง แต่ต้นถั่วม่วงเขาตายแล้ว ถั่วม่วงเขาตายแล้วนะคะ11 เดือนแล้ว นี่ถุงนี่ราคา30 คูณ 40นะคะ เปื่อยลงเรื่อยๆแล้วกากมะม่วง นี่นะคะ ไอ้งูเงี้ยวนะคะนั่น งูเงี้ยวนะตัดยอดแล้วยอดเขาออกมาใหญ่มากเลยดูดีๆนะ กิ่งเขาใหญ่มากใบเขาใหญ่ อันนี้ต้นเขานะคะนี่ ต้นเขายังไม่แก่เลยนี่ต้นเขายังเล็กกว่า ยอดที่ต่อไปนะคะ เนี่ยนำมาเขาก่อนนะตัดเห็นไหมนี่ ยอดออกมาต่อนี่ใหญ่กว่าต้นตัวแม่นะคะ ไปแล้วแล้วนะพาไปดูนี่บวบนี่11 เดือนนะคะ ตอนนั้นมันตายลงไปเพราะไม่ค่อยได้ดูแลถั่วลายเสือน่ะ ไม่ถึง11 เดือนหรอก ถั่วลายเสือน่ะ3 เดือนนะคะ แต่เราถ้าเราได้อยู่ใส่ใจพุ่มจะดกและได้กินตลอด ขยันตัดยอดนะคะ กิ่งดก ปลอดสารนะเขาบอกว่าให้ต้นเยอะๆไว้เลยไม่เหมือนเคมีนะคะ นี่เอาไว้ทำพันธุ์ ไปค่ะอันนี้ขนุนนานแล้ว นี่มะเขือนะคะ อันนี้มะเขือเปราะนะ อันนี้ก็ต้นเล็กนะคะ ออกดอกแล้วนั้น นาจิกไปเรื่อยๆนะคะ แอบถ่ายสาวข้างบ้าน อันนี้นะคะก็นาเด็ดยอดอีกนะคะ รอบสองไม่ให้เขาต่อยอดก่อนนาจะให้รากแก่เยอะๆเขาจะจิ้มดินที่ตื้นนะคะเพื่อนๆให้รากแก่แล้วเขาจิ้มดินตื้นได้เร็วรากเขาแก่ต่อไปไม่ค่อยมีปุ๋ยมีน้ำเขาก็รอดดีนะคะเขาก็ติดดี อันนี้เลดเลดี้นะคะ เห็นไหม ดอกออกมาสมบูรณ์ดอกหนามาก ดูของนาที่นู่นยังร่วงเป็นเพราะฮอร์โมนนั่นแหละนาใส่เข้มนะคะแล้วลดบ่อย มันเลยร่วงขั้วใหญ่กว่าตรงนี้อีกนะคะขั้วเบลเลอร์ลูกออกมาเป็นแผลเป็นเบลเลอร์แล้วอะกีบดอกก็หนาเท่ากับมะละกอเลยนะคะกีบเกสรก็ใหญ่ นั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม มะเขือเปราะนะคะนี่พริกที่พริกข้างบ้านก่อนไอ้เพี้ยมานะคะเดี๋ยววันจันทร์นาจะเอายาเพี้ยครบแล้วนะ ทำด้วยยาเส้นนะคะ แล้วก็พริกป่นแล้วก็แฟบนะคะ แช่ไว้3 วัน แล้วก็มากองให้ละเอียดในถุงกาแฟ20 บาทนะคะแล้วก็มาผสมน้ำในป๊อกกี้พ่นพวกนี้จะตายหมดเลยมดคันไฟก็ตายหมดนอกจาก เพี้ยจักจั่นนะไม่ตายนั่นต้องใช้เคมีนะ ที่บ้านนาเกสรใหญ่มากดอกหนามากเท่ากับดอกมะละกอเลย มะละกอนากำลังติดแล้วนะคะถ้าเราได้ต้นใหญ่ยอดใหญ่ต้นใหญ่แล้วเราลิดใบข้างล่างได้มันหน่วงนะคะดอกเขาจะร่วง นั่นแหละอันนั้นก็ออกดอกมาอีกแล้วนะคะอันนี้กระเทยเหมือนกันต้นที่ว่าแต่ก่อนติดแล้วก็แค่ตันเสียเวลานะคะนาก็ตัดเห็นไหม ถ้าอยู่ในกระถางปูนเย็นนะคะรูเขาเล็ก ขยันตัดเขาไปหลายๆรอบก่อนเขาจะเป็นต้นเตี้ยนะให้เขาขึ้นมา3 กิ่ง4 กิ่งยิ่งดีนะคะตัวหาอาหารตัวแม่เยอะรากฝอยจะแก่เยอะ นั่นแหละนี่นะก็ขี้วัวที่ว่าซื้อมาเกือบ2 เดือน ขี้วัวฟาร์มนะคะนี่ขี้วัวกินหญ้าขี้วัวฟาร์มขี้วัวขายเนื้อมั้ง แต่ก่อนจะเหลืองนะคะนาก็มาเทใส่นี่แหละ เทไว้ให้มันเปื่อยไว้นี่ นี่ต้นมะเขือนะคะเดี๋ยวนาถ่ายดีๆก่อน อันนั้นก็เป็นดอกนะริดกิ่งข้างล่างลงเพื่อไม่ให้หน่วงเขาให้เขาไปเลี้ยงกิ่งที่เป็นดอกติดดอกใหญ่นะคะ ไอ้พริกข้างบ้านก็ต้นเตี้ยเป็นดอกแล้วต้นนั้นก็เป็นดอกแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราจะจิกยอดเขาอีกนะคะ นั่นแหละ จิกยอดเขาอีกให้ต้นตัวแม่แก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 ่ไปเลยนี่แหละนะคะข้างบ้านปลูกได้นะคะขึ้นมา1 นิ้ว2 นิ้วตัดยอดไปเลยตัดยอดไปเลยนะคะสัก10 รอบค่อยปล่อยให้เขาออกดอกออกลูกเขาจะเป็นต้นแก่รากแก่เร็วนะคะแล้วก็ต้นไม่ล้มสำหรับข้างบ้านด้วย นะเขาบอกว่าไม่ว่าเป็นสับปะรดนะไม่ว่าเป็นอะไรขอให้ผสมทรายเยอะๆจะโตเร็วอันนี้ดินไม่ได้หมักเลยนะคะข้างบ้านเหมือนกันดินไม่ได้หมัก สับปะรดก็เดินดีนะคะโตเร็ว นะว่าถ้าได้น้ำหมักบ่อยแบบนี้นะคะดินมีทรายร่วนซุยแบบนี้ไม่ถึง8 เดือนหรอกเขาบอกว่าสับปะรดตามจริง2 เดือนใช่ไหม2 เดือนหรือ8 เดือนไม่รู้ แต่อันนี้ก็โตแล้ว นี่นะก็พามาดูนะคะมะเขือเทศนี่เพี้ยกำลังมานี่ น่าจะให้มันนอนเอนยาวมาทางนี้นะคะนี่ มันสะอาดนะคะเลี้ยงเหมือนอีสานมันจะพอเพราะตอนเคหะนะเคยทำนะ นาปล่อยให้มะเขือเทศส้มนอนยาวไปเลยมันจะติดดี แนวนอนหาอาหารง่ายนะเพื่อนๆนะนี่ถั่วพูอ่อนมากเลยนะ ของที่เราซื้อตามตลาดลูกเล็กนิดเดียวยังด้านแข็งกินไม่ได้นะคะอันนี้ยังไม่ใหญ่มากเลยยังอ่อนนี่ 5 ฝักนะคะกำลังเป็นดอกอีก6-7 ดอก นะไม่มา8 วันแล้วไง ดูหนอน นี่ดูนะคะไหนจะให้ดูอะไร เนี่ยเพี้ยมานะคะเดี๋ยววันจันทร์นะเอามาฉีด พวกเพี้ยไข่ปลาเพี้ยเลือด เพี้ยแป้งเนี่ยสูตรนี้ตายหมดนะคะพริกมดคันไฟก็ตายไม่ถึงนาทีมดคันไฟที่ว่าคันคันกัดเราเจ็บๆอ่ะนี่พริกต้นนี้กำลังเป็นดอกแล้ว เนี่ยนะคะดินทรายผสมเยอะต้นพืชผักขึ้นดีนะคะ ผักโขมนะตัดยอดทิ้งตั้งหลายรอบแล้วนะคะนี่ เนี่ยถั่วกำลังเดิน ถั่วพูนะคะนะไม่มาอีก7 วันเนี่ยกำลังเดินแล้วนะตัดยอดอีกนะคะนี่ที่นู่นยังต้นเล็กแล้วก็เหลือง นะคะ นั่น อันนั้นบวบนะคะบวบหอมบวบเหลี่ยมนะคะถั่วลายเสือถั่วแดงนะใส่รวมกันหมดเลยเดี๋ยวเขาขึ้นตรงนี้เดี๋ยวนาจะเอาไม้ที่เหลือที่นู่นแหละ2 ไม้มาค้ำกัน เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ นั่นแหละเพราะว่าปลูกไว้ฝั่งนี้หมดเลยเผื่อฝั่งนู้นเขาอยากใช้ข้างบ้านเขาเนาะนะคะ นี่ก็ผักเขียววาซาบิตัวดีนะคะดินไม่ได้หมักอะไรเลยนะมีแต่ทราย อันนี้ดิน1ส่วนทราย2นะคะทรายจะเยอะเห็นสีทรายชัดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็พริกนะคะ พริกฝั่งนี้นาจะให้เป็นพริกให้หมดเนี่ยผักโขมเมื่อกี้นาตัดอีกนะคะแล้วนาเอามายัดตรงนี้เห็นไหมนี่ ผักโขมต้นเดียวอ่ะดกมากเลยเก็บเมื่อกี้ได้เกือบ20 ยอดนะคะแล้วก็ผักโขมแดงเห็นไหมนาจะตัดนะคะดูดีๆ โหระพานาก็ตัดนะคะนี่ อันนี้ใบแมงลักนะคะใบแมงลักอันนี้พริกจินดานะคะนาปลูกผสมผสานนะฝั่งนี้นะให้เป็นพริกนะคะอันนี้พริกกะเหรี่ยงนะคะนี่แล้วนาใส่มะละกอไว้นาไม่ได้มา7 วันมันไม่ตายหรอกเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะคะเพราะว่ามะละกอมันมาจากเม็ดสุก มะละกอพันธุ์ลูกยาวไอ้แขกแก้วกังดุงนั่นแหละที่เราขายอยู่ตลาดกันนะคะนาไปซื้อบ้านนะที่ว่าเชื่อมเหล็กนะคะแกปลูกไว้หน้าบ้าน นั่นแหละแกสุกหลายล็อตแล้วนะไม่ได้ไปซื้อแกเนาะแกให้มาฟรีนะคะก็ได้มา10 เม็ดเนาะ นั่นแหละแก้วกลางดงนั่นแหละถ้าเป็นตัวกระเทยมันก็จะยาวเหมือนงาช้างแต่ถ้าเป็นตัวเมียเขาก็จะไม่กลมป่องนะคะเขาก็จะยาวเหมือนที่ตลาดเอามาขายนั่นแหละลูกยาวๆพองๆหมุนๆหน่อยนั่นแหละแก้วกลางดงนะคะเพื่อนๆที่ตลาดนิยมเอามาขายอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่แขกดำนะแขกดำนั้นไว้กินสุกเนื้อหยาบเหมือนกับ ฮอลแลนด์นะคะแต่ว่าขูดตำได้ แต่ว่าถ้ากินเนื้อสุกแขกดำนี่ตกหรูนะคะ ไอฮอลแลนด์เนื้อจะแน่นอร่อยกว่าเรดเลดี้ก็อร่อยกว่านะรู้สึกนะ อันนี้นาวพริกกะเหรี่ยงหวานลงไปใหม่เดี๋ยว ต้นมะละกอนะก็ขึ้นเองนะคะนะรู้สึกนี่ ต้นแตงกวานะเมื่อกี้นำมานะก็ตัดไปต้นหนึ่งเหลือต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยถั่วกำลังไต่ดีค่ะถั่วลายเสือถั่วแดง บวบหอมเหลี่ยมบวบหอมนะคะบวบหอมสีเหลืองทองพันนี้แหละหวาน อันนั้นถั่วพูนะคะถั่วพูบ้านเนี่ยกำลังไต่อยู่ ไต่ได้เม็ดกว่าแล้วนะนาตัดยอดไปอีกนะคะนี่ นาต้องรีบเอายาเพี้ยมาบล็อกนะคะก่อนที่เขาจะลาม วันจันทร์นู่นแหละนะเดี๋ยวนาจะมาบล็อก นะคะยาเราไม่ต้องซื้อนะคะ เนี่ยเห็นไหมผักชีนาจะถ่ายให้ดูนะเอา นามายัดทับผักชีนะแล้วทีนี้ลืมไปเลยว่าผักชีอยู่ตรงนี้เพื่อนๆเลย ไต่ห้องเนี่ย เนี่ยผักชีนะ นาปลูกไว้ต้นหนึ่งก็ยังรอดดีนะคะเพื่อนๆ ห่วย นะว่าแล้วนะเอาผักโขมนี่ได้ตั้ง20 กรัมเบลอเลยนี่คราวก่อนนะเก็บไปลวกกินนะคะนี่ อ๋อกะเพรานาก็ขึ้นดีนะคะนี่ ผักโขมกำเบลอเลยนะคะ ต้นเดียวได้20 ยอดอะ นี่ อ้าวไม่ใช่นำมาทับหัวต้นผักชีนะเหรือนี่ หลกไปด้วยเลยนี่ต้องหาทำใหม่กันนะ อ้าวกะเพรานาลอกขึ้นมาแล้วเห็นไหมนี่ ผักชีนะไปใส่เนาะปลูกอยู่เมื่อกี้ยังเขียวอยู่เลย นี่กะเพรานาลอกขึ้นมาเลยนะคะผักขมไปทับหัว จิ้มใหม่นะคะนี่ อ๋อผักชีนะหายเลยเพื่อนๆเลย กะเพรานะคะเดินดีค่ะนั้น อันนี้มีกินทุกแนวนะคะอันนี้มันจะเป็นมะเขือเปราะกับมะเขือขื่นอยู่ สองสายพันธุ์นะนาหวานไว้ตรงนี้ อ๋อ แล้วผักชีนะเสียเลยสู สงสัยลื้อผักโขมนั่นแหละผักโขมไปถมหัวมันนะเพื่อนๆนะ แล้วมันดึงผักชีนะขึ้นไปนะ นี่ มันต้องหาในนี้นะคะเสียดายเนี่ย ผักโขมเยอะมากเลยเพื่อนๆทั้งผักโขมสีผักโขมเขียวนี่ ดูกำเบลเลอร์เลยคราวก่อนนะก็ไปลวกกินนะคะ ลวกกินมันจะย่อยง่ายนะเพื่อนๆนะ ไฟเบอร์มันไม่สูงย่อยยากอันนั้นมันก็ผักดิบเราก็ชอบนะคะแต่เขาย่อยยาก มันอืดท้อง อ๋อต้นผักชีนะไปไหนไม่รู้นี่ นะว่ามันติดขึ้นนั่นเดี๋ยวเพื่อนๆนี่ นี่น่าจะไปนู้นแล้วนะคะกลับบ้านแล้ว มกราสิ้นมกรานะกลับบ้านแล้วเด้อเพื่อนๆเอ้ย ไปหาพ่อแล้วนะคะ ไปอยู่กับพ่อกับพี่ชายแล้วไปดูแลแก ไหนนี่ อ๋อ นี่นะเบื่อนะคะนาได้เดินเล่นบ้านนามั่งนาจะไปทำตัดต้นมะม่วงพ่อดีๆทำชิงช้านั่งเล่นห้อยไปห้อยมาอยู่นั่นแหละ หาไฟไปใส่ต้นมะม่วงนะคะ ไฟดวงเป็นลูกเป็นลูกเป็นวงแก้วนั้น นาเห็นร้านนั้นเขาขายนะคะแผงหนึ่งก็700นารู้สึกว่ามือนาไปโดนเอาผักชีออกมาเลยเพื่อนๆนี่ นาขอบอกนะเมื่อกี้ผักชีขึ้นตรงนี้งามมากแล้วเขียวงามมากเลย ไม่เหลืองเลยบ้านนาดินแน่นมากสองถังสีนั้น จิ้มก็ยังจิ้มไม่ลงเลยมันแน่นปูนมาร์กนะคะ เราเป็นคนใส่ปูนมาร์กนะไม่ผสมนะใส่ชั้นผสมกับดินชั้น นะขอบอกว่าสองเจ้านี้ไม่มีอะไรไปไม่ดีเลยปูนสู้ทัศนีไม่ได้ เพราะทำไมเราถึงรู้นะคะเราไม่ได้ไปผสมเคมีเราปลูกปลอดสาร มันจะช่วยเร่งตัวไหนมั่งไม่ตัวไหนมั่งเรารู้ มันจะช่วยตีไม่ต้องปลูกกับดินปลอดสารนะคะเพื่อนๆที่ไม่เอาเคมีร่วม เขาเขียนไว้มันจะช่วยเร่งเร็วไหมทุกแนวที่เขาเขียนไหม อะไรนะเนี่ย อีผักชีนายเสียแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเสียเวลาเขา มีผักชีข่อยเดี๋ยวนายจะเอาขึ้นช่ายมาลงนะวันจันทร์นะลืม มันขึ้นช่ายก็ขึ้นดีผักชีก็ขึ้นดีนะคะ ดินไม่ได้หมักอะไรเลยนี่ นะเขาบอกนะคะสับปะรดก็ขึ้นดีดิน1ส่วนทราย2ส่วนไปปลูกมันนะคะจะเดินดีแล้วขยันตัดยอดนะปลอดสารนะ ไม่ได้ใช้เคมีเร่งรากฝอยเขาจะเดินแตกเร็ว ตัวแม่แข็งแรงนะคะ ปลอดสารต้องขยันตัดนะถ้าพวกมันพวกกระชายพวกหอมเนี่ย พวกกินหัวนะคะตัวแม่จะแก่แล้วปล่อยรากฝอยเยอะ ทรายเยอะๆนะคะ ไปแล้ว นี่นะคะผักโขมนะตัด ไปแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายช้าๆนะชอบนอนดูการเกษตรผัก แนวอื่นไม่ค่อยดูเท่าไหร่ เนี่ยผักชีนะคะเขียวดีนี่ตรงนั้นมีอีกต้นผักโขมนะไปดูนั่นแหละ นี่พริกนะคะพริกต้นนี้กำลังออกดอก นี่มะเขือเทศนะอย่าให้ไต่นอนไปเลย ลูกท้อต้องทำแบบนี้นะคะมันจะพอปุ๋ย ไม่งั้นก็ทำเสาไม้เป็นเหล็กอะปักเลยเหมือนนาบอกนะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย อีโป๊อีโป๊ นี่เมื่อกี้นาลงนาคราชนะคะเพื่อนๆนาคราชนาออกรากแล้วนะเดือนกว่า นาคราชมารวมกับคนุติไอกำลังงอกใหม่นะคะอันนี้ทรายมันเยอะต่อให้เป็นดินเต็มกระถางเขาก็เดินรากดี เพราะว่าทรายเขาเยอะมันร่วนซุย นี่ ไอ้คนุติไอกำลังออกมานะคะ เราจะแพร่ไว้ให้หมดนี่หญ้านางปรุงใหม่แล้วนะคะรอบที่4แล้ว เห็นไหมนะไป7 วันปรุงหมดแล้ว แกงยังไม่หมดเลยน้ำเขียวดีมากขนาดปั่นเอานะคะ เออหน่อไม้แซ่บ นอนค่ะท่าน บ๊ายบายตัวนี้จะ2 ปีแล้ว ผักเพลวผักเพลวโดนไอ้น้ำต้นมะม่วงนะคะหล่นลงมานี่ นี่ผักโขมเลย นี่ผักโขมต้นนี้ก็แก่หมดแล้วนุ่มเม็ดมันเนาะ อันนี้กระเจี๊ยบนาตัดมาปักใหม่นะคะ กระเจี๊ยบแดงปักด้วยต้นจะขึ้นเร็วกว่านะปลอดสารนี่ตัดต้นนี้แหละมันยาวนามานะ มันยาวแล้วยืดมันอีน เนี่ยนาตัดใส่ ตั๊กแตนนะคะเห็ดหมิง นี่บักหุงบักหุง เลดเลดี้ นี่เก็บไปลวกกินได้แล้วเด้อนี่ หวานเด้อนั้น ใส่สุกี้ เนาะมะเขือนานะคะติดหมดแล้วเนอะ นาไปใส่ฮอร์โมนเข้มจริงแหละ มันร่วงนะคะพวกนี้ถ้าเราหมักเป็นฮอร์โมนอย่าไปใส่เข้ม ดอกใหญ่มากเลยที่นู่นน่ะดอกสีขาวก็หนามากเลย <coughs> นี่ละไอ้ถั่ว นี่สับปะรดเห็นไหมนะ ต้นมะกอกน้ำก็ขึ้นดีนะคะต้นสะเดาก็มีตรงนั้น นี่ดอกเขาขึ้นนะคะเราลิดใบข้างล่างนี่ต้นแม่เก๋แล้ว เขาจะได้มาเลี้ยงกิ่งที่เป็นเลี้ยงดอกนะคะเพื่อนๆมันจะไม่หน่วง เพราะต้นเขาเก๋แล้ว เขาจะพอดอกเขา นี่ให้มันโตมา3 กิ่ง4 กิ่งเลยนะคะเขาจะช่วยดึงดูดในแปลงปูนน่ะแปลงปูนมันอับ นั่นแหละเขาจะรอด ให้3 กิ่ง4 กิ่งมันแก่ต้นนี้นะคะอยู่นานมากเลยแหละไม่ตายหรอกอีกหน่อยก็ตัดยอดเขาอีกถ้าเขาซาลูกอะ3 กิ่งขึ้นมา4 กิ่งขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะสูงขึ้นมาพอเขาซาลูกก็ตัดปลายกิ่ง4 กิ่งเลยนะคะ นั่นแหละเขาจะอยู่หมุนเวียนแบบนั้นกินไม่รู้กี่สิบซาดเลยแหละ แล้วต้นเตี้ยด้วย ดูเพี้ยเพพี่น้องเอ้ยอันนี้เพี้ยไข่ปลานะคะเดี๋ยววันจันทร์ค่อยเอามาฉีดมัน ของเราเป็นพอดีที่นู่นก็เพี้ยเลือดนะคะกินถั่วนะ ไม่รู้เกือบเปาะนะนี่ ต้นเดียวกินไม่หมดนะคะอันนี้ปลูกลงดินแล้วนะคะอยู่นานมากจะเหมือนกับลักบี้ที่นาทำ3 ปี ให้เขายาวกว่านี้อีกหน่อยนะค่อยตัดปลายยอดเขา ให้เขายาวอีกสักประมาณครึ่งแขนก่อน เอ้ยต้นมะไฟสีแดงนะที่นู่นรอดอยู่นะคะเพื่อนๆ เอาปลูกไว้นั่นแหละมันแปลงนั้นมันลึกแล้ว <coughs> กับทุเรียนพี่ปอนนั่นนะทุเรียนก้านยาว อันนั้นมะกอกน้ำอยู่ในมุมนั้นนะคะหนึ่งต้นเอาไว้นี่แหละ มะกอกน้ำกินลูก นั่นแหละมันขึ้นมาจากนะซื้อมาจากซูเปอร์ชิป <coughs> ไปละ บอยู่